เอาเลยเอาเลย
ครับครับสวัสดีครับท่านนายกทักษิณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเจอสอนครับ
ครับ ครับขณะนี้ท่านสนทนาในรายการที่นี่ MV5 นะครับท่านครับรายการที่ประชาชนชาวไทยรอฟังครับท่านครับ
ครับ
ครับวันนี้คุณอภิสิทธิ์แถลงยุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสถานการณ์การเมืองจากนี้ไปในมุมของท่านนายกทักษิณนี่คิดว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็คงทุกคนคงใจจดใจจ่อกับการเลือกตั้งแหละครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ประชาชนรอมานานเพราะว่าการที่คุณอภิสิทธิ์เข้าสู่อำนาจการเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากประชาชน
ครับ
มาจากการที่ เป็นเทคนิคของเป็นเทคนิคที่ใช้กันเพื่อล้มพรรคพลังประชาชน
ครับ
แล้วก็ดึงสสออกไปแล้วไปตั้งไปดึงออกไปเพื่อรวมยังไงให้เกินครึ่งหนึ่งซึ่งขนาด ดึงออกไปแล้วเนี่ยพรรคพลังประชาชน เดิมก็คือพรรคเพื่อไทยปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ยังมีจำนวนสสในสภามากกว่า
ครับ
แล้วก็บริหารไป2 ปีครึ่งก็เกิดความขัดแย้งต่างๆนานาเพราะความที่ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาชน
ครับ
แล้วพอ ไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่ประชาชนต้องการให้เป็นรัฐบาลจริงๆพอเสร็จแล้ว พอทำงานมา2 ปีครึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าความ ที่เศรษฐกิจในประเทศไม่ดีขึ้นเลยและแย่ลง และมีการทุจริตคอร์รัปชันมากและการใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม ก็เลยทำให้คนเนี่ยอึดอัดและรอคอย
ครับ
ว่าเมื่อไหร่จะเลือกตั้งสักที วันนี้ก็คงทำให้พี่น้องประชาชนโล่งอกโล่งใจว่าเอาละถึงเวลาแล้วที่จะได้ตัดสินที่ประเทศเพื่อให้เกิดความปรองดองของประเทศเกิดขึ้นได้สักทีหนึ่งความเป็นธรรมจะได้เกิดขึ้นสักทีหนึ่งแล้วก็เศรษฐกิจจะได้รับการแก้ไขสักทีหนึ่งก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนก็คงใจจดใจจ่อว่า
ครับ
วันที่3 กรกฎาคมเมื่อไหร่จะได้ไปหย่อนบัตรเพื่อแสดง พลังอำนาจของประชาชนอย่างแท้จริงในการเลือกรัฐบาลและเลือกทิศทางของประเทศของเขาเองครับ
ครับท่านนายกคิดว่าการยุบสภาครั้งนี้และกำลังจะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นจุดสิ้นสุดของความขัดแย้งที่เกิดมา 4-5 ปีก่อนจากนี้ไหมครับ
ผมคิดว่ามันอยู่สองสามการนะครับมีเงื่อนไขอยู่สองสามการ
ครับ
แน่นอนครับการเลือกตั้งและให้ประชาชนได้ใช้ การตัดสินใจของประชาชนอย่างแท้จริงนั้นเป็นเรื่องที่ประชาชนรอคอยและอยากเห็น
ครับ
แล้วก็จะเป็นแนวทางในการปูการไปสู่ความปรองดองของคนในชาติ
ครับ
แต่เงื่อนไขก็คือว่าหนึ่งเนี่ยการเลือกตั้งต้องบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่มีการโกงเลือกตั้งไม่มีการใช้อำนาจรัฐที่โหดเหี้ยมป่าเถื่อนหรือว่าที่บังคับประชาชนอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็ ทุกฝ่ายเป็นข้าราชการเป็นกลางอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการอยากเห็นแล้วก็การเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยต้องเคารพการตัดสินใจของประชาชน
ครับ
ไม่ใช่มีความพยายามในการบีบคั้นดึงกันลากกันใช้เทคนิคมาล้มกันเทคนิคใบแดงใบเหลืองกันเต็มไปหมดอันนี้คือสิ่งที่ จะทำให้ความไม่สงบเกิดขึ้นได้แต่ถ้าความสงบที่เกิดขึ้นได้เนี่ยง่ายนิดเดียวครับ
ครับ ครับ
ทุกอย่าง ให้เคารพการตัดสินของประชาชนนั่นนะครับหลักมัน
ครับก่อนหน้านี้มีกติกาที่อาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์เสนอไว้และสอดคล้องกับที่คุณกอบศักดิ์เสนอไว้นะครับก็คือว่าให้พรรคที่ได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่หลังโพลต่างๆออกมาเนี่ยเขาก็ดูเหมือนว่าข้อเสนอนี้จะลดน้อยลงไปท่านรู้สึกอย่างไรกับโพลที่ทุกสำนักค่อนข้างจะฟันธงตรงกันว่าเพื่อไทยชนะและชนะค่อนข้างมากด้วยเนี่ยครับ
คือผมไม่ได้เข้าข้างพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ
แต่เอาหลักของการวิเคราะห์เนี่ย หลักวิเคราะห์เนี่ยวันนี้เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยขนาดว่าโดนดูดสสออกไปเนี่ย
ครับ
ก็ยังเป็นพรรคที่หนึ่งในสภา
ครับ
พรรคของประชาธิปัตย์เป็นที่สองในสภา
ครับ
และวันนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยทำความผิดหวังให้ประชาชนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีเก้าอี้เพิ่มมากกว่าเดิมเนี่ย มัน แทบเหลือศูนย์
ครับ
แต่มีว่าจะลดลงมากหรือลดลงน้อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคหนึ่งมันหนีไม่พ้นต้องเป็นพรรคเพื่อไทยไอ้นี่ตามหลักวิเคราะห์ธรรมดาเลยครับยังไม่ต้องทำโพลแต่เรายังไม่ต้องทำโพล
ครับ
ก็ผมคิดว่าวันนี้ คุณอภิสิทธิ์เนี่ยดูเหมือนรับแล้วว่าตัวเองน่าจะไม่ใช่พรรคที่หนึ่ง
ครับ
จึงบอกว่าอ๋อยังมีความหวังฝากไว้กับพรรคเล็กพรรคน้อย
ครับ
จึง ดูได้จากอังคารสุดท้ายของการประชุมครม.
ครับ
ได้อนุมัติงบประมาณให้โครงการของกระทรวงต่างๆที่เป็นพรรคร่วมเนี่ยเยอะแยะมากไปหมดจน เป็นประวัติศาสตร์เลยว่าไม่เคยมี อันนั้นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็น last supper
ครับ
เป็นอาหารมื้อสุดท้าย
ครับ
ให้ได้แย่ขนาดนี้นะครับเพราะว่าหวังว่าพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยจะนำสสเข้ามารวมกับตัวเองแล้วเกินกึ่ง
ครับ
นะครับก็เลย ถึงได้พูดออกมาอย่างนั้นว่าไม่ได้หลอกใครรวมเสียงในสภาได้เกินหนึ่งก็ตั้งเป็นรัฐบาลได้ ก็อันนี้ก็คือขัดหลักของระบอบประชาธิปไตยที่เขาจะให้พรรคที่หนึ่งตั้งก่อน
ครับ
ตั้งแล้วไม่สำเร็จก็ถึงพรรคที่สองจะตั้งนั่นคือหลักการทั่วไป
ครับ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์มามุกใหม่ครับเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเร่งเปิดตัวว่าที่นายกหรือแคนดิเดตนายกเพื่อจะได้มาเปรียบเทียบฟอร์มกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านเห็นยังไงครับ
อ๋อคงไม่เป็นไรใจเย็นๆเลยครับ นะครับวันนี้เนี่ย ประชาชนเขารู้แล้ว ว่า พรรคเพื่อไทยบริหารแบบไหนนะครับพรรคเพื่อไทยมีไอเดียมีความคิด ที่จะพลิกฟื้นประเทศไทยอย่างไรจะนำประเทศไทยเข้าไปสู่ เวทีโลกอย่างสง่าผ่าเผยอย่างไรนะครับจะสร้างความสามัคคีกับคนในชาติและเพื่อนบ้านอย่างไรและก็จะสร้างเศรษฐกิจอย่างไรประชาชนรู้หมดแล้วครับคือใครก็เป็น นายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงเนี่ยพรรคเพื่อไทยต้องเลือกคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตแน่นอนครับไม่ใช่ว่าทั้งชีวิตไม่เคยทำอะไรไม่เคยทำมาหากินแล้วมาเป็นผู้นำให้ประเทศนี้คงพรรคเพื่อไทยไม่เลือกแน่
ครับ ครับ
นะครับ
วาทกรรมแบบเก่าๆของประชาธิปัตย์วันนี้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับท่านนายกว่า ไม่เลือกเราเขามาแน่และก็บอกด้วยนะครับว่า
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ถ้าเลือกประชา ครับ
ไม่ขอบคุณเลยครับไม่ถ้าไม่เลือกประชาธิปัตย์เนี่ยเพื่อไทยมาแน่นอน
ครับ
ไม่มีปัญหาเลยครับก็ง่ายนิดเดียวผมยังบอกกับประชาชนด้วยว่าให้ตัดสินใจเลือกเลยนะครับว่าถ้าไม่ชอบนโยบายเพื่อไทยให้เลือกประชาธิปัตย์ถ้าไม่ชอบประชาธิปัตย์ให้เลือกเพื่อไทยพรรคเล็กพรรคน้อยไม่ นำนโยบายของตัวเองมาสู่การปฏิบัติได้หรอกครับ
ครับ
มันเป็นพรรคที่รอเสียบทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็ดีแล้วที่ถูกต้องที่ว่าถ้าไม่เลือกประชาธิปัตย์ก็ต้องเลือกเพื่อไทยไม่เลือกเพื่อไทยก็เลือกประชาธิปัตย์ก็ชั่งดูนโยบายชั่งดูความเป็นไปได้ว่าคนไหนดีแต่ทำคนไหนดีแต่พูดก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ครับมีอีกหนึ่งวาทกรรมออกมาบอกว่าถ้าเลือกอภิสิทธิ์เลือกประชาธิปัตย์พวกเขาพร้อมทำงานทันทีแต่ถ้าเลือกเพื่อไทยต้องรอนิรโทษกรรมซะก่อนถึงจะทำงานได้ถ้าเห็นยังไงครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาทำงานมา6 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เพิ่งของคุณพิสิทธิ์เพิ่งทำมา2 ปีครึ่งทำมายังมางุมมางาหลาอยู่เลยครับเพื่อไทยเนี่ยเขาทำมา6 ปีเกือบ6 ปีเพราะฉะนั้นมาถึงสตาร์ทใหม่ปุ๊บเดียวเรียบร้อยไม่เกี่ยวเลยนี่รัฐโทษกรรมไม่ได้นิรโทษกรรมวันนี้เนี่ยถามว่า ผมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็คิดได้อยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาแนะนำกับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้เลยครับไม่มีปัญหา
ครับ เห็นท่านนายกทักษิณสกายมาบอกว่าพบวิธีแนวทางในการสร้างความปรองดองแล้วแต่ว่ายังไม่อยากบอกเดี๋ยวประชาธิปัตย์จะลอก
ครับ
พอจะแย้มเล็กๆได้ไหมครับท่านครับ
ใช่ นะครับ
พอจะแย้มวิธีปรองดองเล็กๆก่อนได้ไหมครับ
โอ้ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับเดี๋ยวลอกผิดลอกถูกเสียหายหมด
ครับ
เพราะมันจะชอบลอกอยู่แล้วลอกเลยลอกการบ้านได้เร็วมากเลยครับ
ครับครับ
แล้วพอลอกเสร็จปุ๊บโฆษณามากกว่าแล้วบอกว่าฝ่ายที่ตัวเองไปลอกมานั้นลอกเขามันงงเหมือนกันงง
ครับ เอาละครับวันนี้คุณอภิสิทธิ์แถลงยุบสภาแล้วในถ้อยแถลงก็พยายามอธิบายถึงผลงานตัวเองที่ผ่านมาแล้วก็ขอโอกาสกลับมาเล็กๆเหมือนกันนะครับเรียนถามท่านนายกครับว่า
ก็ต้องบอกคุณอภิสิทธิ์ว่าน่าจะอธิบายว่าประชุมครม.อังคารสุดท้ายเล่นอะไรกัน
ครับ
นะครับแล้วก็งบลับที่แจกทหารไปในช่วงนี้เพื่ออะไรกันจะให้อธิบายตรงนั้นดีกว่า
ครับ
ครับ
ครับท้ายนี้ครับอยากให้ท่านนายกฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่รอฟังท่านนายกอยู่ในคืนนี้ครับเรียนเชิญครับ
ก็พี่น้องประชาชนได้อึดอัดรอมานานแล้วนะครับอยากจะเห็นบ้านเมืองกลับสู่ภาวะปกติสักทีหนึ่งผมว่ามันไม่มีวิธีไหน ที่จะสู่ภาวะปกติได้ดีเท่ากับการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนและเขาทุกฝ่ายต้องเคารพอำนาจประชาชนเพราะฉะนั้นวันที่3 กรกฎาคมเป็นวันสำคัญที่ทุกคนจะต้องตัดสินใจอนาคตของประเทศร่วมกันเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกคนต้องใช้สิทธิ์นะครับ
ครับ
ขอให้ออกไปใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่เพื่อจะได้ตัดสินใจทิศทางของประเทศและพรรคเพื่อไทยน้อมรับการตัดสินของประชาชนแล้วก็ช่วยจับตากันคอยจับตาดูเรื่องของการทุจริตเลือกตั้งการใช้อำนาจรัฐอย่างไม่เป็นธรรมและองค์กรที่เกี่ยวข้องไม่เป็นกลางนะครับช่วยจับตากันด้วยเพื่อให้บ้านเมืองนั้นได้สู่ภาวะปกติด้วยการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมและประชาชนใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่เพื่อกำหนดทิศทางประเทศของตัวเองครับและผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่แก้แค้นใครแต่จะแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดมาหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ผิดในอดีตมาเพื่อจะให้บ้านเมืองนั้นกลับไปสู่ภาวะแห่งปกตินะครับมีความสามัคคีกันและเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับนี่ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีตลอดกาลที่อยู่ในความรู้สึกที่พี่น้องประชาชนนั้นคิดถึงห่วงใย